เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Oxygen Not Included นะครับในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเข้าสู่วันที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วนะฮะแล้วก็มีอัปเดตมานิดนึงนะฮะที่ผมไปเล่นเพิ่มมานะฮะใน live stream นะฮะคุณผู้ชมก็คือตรงนี้เลยนี่คุณผู้ชมเห็นไหมว่าผมมาไปสร้างบล็อกดินตรงนี้มานะครับส่วนวิธีการสร้างเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็เป็นวิธีเดียวกันนะฮะกับการที่ผมขึ้นไปสร้างไอ้นี่เลยนะฮะไอ้ข้างบนนี้นะครับเป็นพวกแบบ ต้นบอนบอนตรงนี้นะครับเป็นวิธีที่คล้ายๆกันนะครับกับไอ้ข้างบนนั่นแหละแล้วก็ในตอนนี้นะครับผมมาปลูกเป็นต้น Bristle Blossom ไว้นะฮะคุณผู้ชมเวลาต้นมันโตเต็มที่แล้วนะฮะมันจะปล่อยละอองเกสรออกมาเว้ยคุณผู้ชมแล้วแถวๆเนี้ยเออเวลาน้องสูดละอองเกสรไปปุ๊บน้องจะหอมไงก็คือแบบหอมละอองเกสรแล้วน้องก็จะแบบฟินเนี่ยคุณผู้ชมฟินแล้วมีกำลังใจในการทำงานขึ้นนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมทำไว้ตรงนี้เลยคุณผู้ชมครับคือมันเป็นทางเข้าออกทางเดียวนะฮะกับห้องนอนของเรานะฮะทางเข้าออกทางด้านซ้ายนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าน้องเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมากันเยอะเลยเว้ยตรงเนี้ยผมปักป้ายไว้เว้ยป้ายสวนหย่อมตรงนี้กลายเป็นอุทยานแห่งชาติเรียบร้อยแล้วครับนี่ไง บอกเลยนะครับว่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับคุณผู้ชมเออเวลาชี้ที่กำลังใจน้องเนี่ยเออบวกหกค่ากำลังใจเว้ยอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะฮะกำลังใจในช่องนี้หน่อยโอ้โหบอกเลยว่าเขียวแบบเขียวปัดอะทุกคนน่ะตอนนี้เขียวแบบเขียวแบบบวกสามสิบห้านะฮะคุณผู้ชมเนี่ยเอออาจจะมีเจ้าเจ้าเบิร์ดนะครับบางคนเนี่ยที่เขาแบบอาจจะแบบไปติดลบอะไรบางอย่างนะทำให้แบบว่าเออมันเขียวไม่เท่าคนอื่นนะครับอาจจะเป็นแบบพวกห้องข้างล่างนี้ก็ได้นะฮะโรงงานโรงงานนรกของเราจริงๆโรงงานเนี้ยมันไม่ใช่โรงงานนรกนะฮะ นี่เป็นโรงงาน โรงงานสวรรค์นะฮะคุณผู้ชมเนี่ยข้างล่างเนี่ยคุณดูดิค่าตกแต่งเนี่ยบวกหนึ่งร้อยยี่สิบเดี๋ยวในอนาคตนะครับผมกะว่าจะไม่ให้น้องใส่ชุดสูทออกมาแล้วก็ เอ่อตอนนี้มันไม่สามารถสูบคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะฮะเนื่องจากข้างล่างน้ำท่วมเว้ยข้างล่างน้ำท่วมนะฮะน้องน้องอู่สวิปปี้ของเรากำลังพยายามสูบน้ำอยู่แต่ว่าเครื่องมันเต็มอ่ะไม่มีคนว่างนะครับเอาเอาน้ำออกจากเครื่องนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะทำไมน้ำถึงท่วมนะฮะคุณผู้ชมคือคือวันนั้นน่ะผมอ่ะเผลอเทน้ำจนมันล้นเว้ยเนี่ยผมให้น้องต้มน้ำแล้วก็เทลงไปแล้วมันล้น <laughs> ข้างล่างนี่ท่วมเลยนะฮะก็เดี๋ยวอาจจะต้องมา setting ตรงนี้หน่อยนะครับอ่า setting นะฮะให้มันเป็นแบบเอ่อระดับเก้านะฮะคุณผู้ชมเอาน้ำแบบมาเทหน่อยนะฮะเดี๋ยวน้องก็จะไปแบบไปเอาในอู่สวิปปี้ข้างล่างเนี่ย ขึ้นไปเทข้างบนเรียบร้อยแล้วเออเราไม่ต้องเช็ดแล้วนะฮะข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวมีน้องเช็ดให้นะฮะแต่ว่าอันนี้เขาไม่เรียกเช็ดแล้วป่ะเขาเรียกวิทน้ำนะครับคุณผู้ชมเนี่ยสองร้อยกิโลกรัมมันไม่เรียกเช็ดน้ำแล้วแหละแล้วก็อาจจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยเออคุณผู้ชมครับผม ผมทำม่านน้ำแตกอีกแล้วอะทางด้านซ้ายเลยฮะก็จริงๆอะเดี๋ยวเออผมจะทำใหม่นะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำม่านน้ำแบบนี้แล้วนะครับผมกะว่าจะทำเป็นอ่าบ่อในลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวผมแบบเออลองวาดให้คุณผู้ชมดูนะฮะตรงนี้มันจะเป็นทางเข้าใช่ไหมทางเข้านะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะมีอ่าเป็นคานแบบนี้ข้างบนอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะครับว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้นะครับเวลาเราเทน้ำลงไปไว้ข้างล่างเนี่ยตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมว่าตรงช่วงเนี้ยถ้าเราสูบอากาศออกไปมันจะเป็นสุญญากาศเว้ยแล้วเรามุดลงไปขึ้นไปได้มุดลงไปขึ้นไปได้เหมือนแบบเออเหมือนคนติดถ้ำอ่ะติดถ้ำอยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมเออมันก็สามารถเข้าไปได้โดยที่มันก็เป็นฉนวนนะครับสุญญากาศตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราสูบออกไปนะฮะบอกเลยว่าดีจัดๆนะฮะไอ้ม่านน้ำแบบนี้มันบางไงคุณผู้ชมมันโดนความร้อนแบบสี่ร้อยองศานิดหน่อยก็แตกแล้วอะคือทำไมถึงแตกรู้ป่ะผมอะหลอมกระจกไว้ใช่ไหมคุณผู้ชมตรงเนี้ยเนี่ยแล้วผมก็ยังไม่ไม่หยุดหลอมเลย <laughs> แล้วไอ้เครื่องเนี้ยมันเต็มแล้วอะเอ้า แล้วแล้วลูกศรมันไปไหนอะลูกศรมันหายอะเออที่มันบอกว่าเครื่องนี้มัน มันแบบว่ามันเติมน้ำไปเท่าไหร่ละเอาเอาเป็นว่าตอนนี้มันเติมอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมอาจจะต้องสั่งหยุดก่อนไม่ไหวแล้ว หยุดแล้วหยุดแล้วคือผมผมทำไอ้เครื่องนี้นะครับจนมันเต็มอีกรอบนึงแล้วก็มันน้ำระเบิดเรียบร้อย <laughs> คุณดูข้างล่างดิ โอ้โหบอกเลยว่าความร้อนนี่แบบกลับมาร้อนจัดๆนะฮะคุณดูในห้องนี้ก่อนห้องนี้ห้าร้อยองศา อย่างร้อนนะไอ้เครื่องนี้ไอ้เครื่องนี้จะละลายไปเนี่ย Abyssalite อุ้ยเครื่องนี้ไม่ละลายนะครับเครื่องนี้เป็น Abyssalite ไม่มีวันละลายนะครับบอกเลยว่าแร่ Abyssalite ละลายแบบละลายไม่ได้ปะผมคิดว่ามันละลายไม่ได้นะฮะเนี่ยไอ้แร่เนี่ยเออมันเป็นแร่เทพในเกมนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เออน้องๆของเราเนี่ยนี่มีการใช้บริการลิฟต์ขนส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมทำลิฟต์มาแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่มีลิฟต์ตัวหนึ่งเนี่ยข้างล่างแต่ว่าลิฟต์เนี้ย ถ้าเกิดว่ามันชาร์จจนตรงนี้ครบแล้วนะครับเป็นสีเขียวเนี่ยน้องเขาจะสามารถใช้ลิฟต์ได้เว้ยเออแล้วก็เวลาชาร์จเนี่ยใช้ไฟเท่าไหร่คุณมาดูคุณผู้ชมมาดูนะครับใช้ไฟเก้าร้อยหกสิบ อืมใช้ไฟโคตรเยอะ เยอะจัดโอ้โหอย่างเพลินอ่ะผมบอกเลยว่าไม่พอนะครับแบตเตอรี่ของเรา <laughs> ไฟฟ้าเราไม่พอนะฮะอืมอยากให้น้องใช้เยอะๆอ่ะตอนเนี้ยอยากให้ใช้เยอะๆนะครับแต่ว่า ตรงเนี้ยในอนาคตเนี่ยผมไม่ได้กะว่าผมจะทำสามเครื่องตรงนี้นะครับเพราะว่าไอ้ชั้นเนี้ยชั้นข้างบนตรงเนี้ยผมเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่า ผมไม่อยากจะปลูกต้น blossom ไว้ข้างบนตรงเนี้ยต้น Brittle Blossom อ่ะไอ้ต้นแบบนี้แหละคุณผู้ชมไอ้ต้นข้างบนตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออแต่ปลูกไว้ข้างในห้องนี้นะครับเนี่ยปลูกไว้ข้างในห้องออกซิเจนนะครับให้มันสามารถแบบผลิตเกสรได้หน่อยนะครับแล้วก็เอาไปเก็บในแท้งเออมีเกสรเก็บไว้ในแท้งใช่ป่ะแล้วก็สูบออกไปยังฐานแล้วก็หอมๆกันทั้งฐานเลยเออแบบหอมสดชื่นนะฮะกันทั้งฐานที่เคยบอกไว้ใน part ที่หนึ่งป่ะเอ้ยไม่ต้องทำแค่สมมุติ <laughs> แค่สมมุติไม่ต้องทำพวกนายพวกนายแค่สมมุติเฉยๆเออเฮ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วปลูกต้น blossom เนี่ยความสูงของต้นไม้มันสองช่องนะฮะคุณผู้ชม ชั้นล่างเนี่ย เออผมอาจจะยกสูงขึ้นมาหน่อย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะได้ทำท่อแบบนี้ได้ เอ้ยทำได้ทำได้ เอ้ยแต่ว่าต้น Bristle Blossom นะครับคุณผู้ชมมันต้องใช้แสงไฟด้วยนะฮะเนี่ยแสงไฟเนี่ยไม่งั้นมันไม่โตนะครับ มันต้องใช้แสงไฟด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไปทำแบบชั้นข้างล่างตรงนี้นะครับแบบสองช่อง ผมจะติดหลอดไฟข้างบนไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะติดได้เลยนะครับ ในอนาคตนะฮะก็เดี๋ยวทำเป็น พื้นแบบนี้มาก่อนขอขอทำพื้นมาก่อนโอ้โหแล้วแบบทีนี้ก็ใช้กันใหญ่แล้วคือ ไฟฟ้าไม่พอไงครับเออเดี๋ยวเราต้องทำไฟฟ้าเพิ่มนะฮะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวผมอุดตรงนี้เพิ่ม ให้น้องแบบทยอยมาอุดหน่อยทางด้านซ้ายตรงนี้เดี๋ยวพออุดเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยเราจะได้มาทำกังหันไอ้น้ำเพิ่มเออเดี๋ยวทำเพิ่มแล้วแต่ว่ามีอีกแต่หนึ่งนะครับ <laughs> ข้างล่างเนี่ยร้อนจัดแล้ว อย่างที่เคยบอกไปนะฮะ เครื่อง steam turbine เครื่องนี้ที่เราหล่อเย็นทำให้แบบกังหันไอ้น้ำมันเย็นเนี่ย เออเครื่องเดียวมันไม่ไหวเลยนะครับมันต้องมีมันต้องมีเพิ่มนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยสร้างเพิ่มนะฮะ <laughs> ไอ้เครื่องนี้สองอันนี้แตกนะครับเพราะว่ากังหันไอ้น้ำมันร้อนเนาะตอนนั้น ร้อน ร้อนเกินเนี่ยเออปล่อยไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่แบบผมรู้สึกแบบ ไม่ happy เลย sad ที่ผมทำต้นไม้ต้นนี้ตายไปอ่ะเนื่องจากแบบห้องนี้มันมันร้อนขึ้นนิดนึงอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราเอาพิษมาปล่อยในห้องนี้นะฮะพิษจะไม่ปลูกแล้วนะครับตรงเนี้ยเราต้องถอนต้นข้างล่างออกให้หมดก่อนนะครับเออถอนต้นข้างล่างแล้วก็แบบว่าข้างล่างตรงเนี้ยหมดเลยนะครับเพื่อที่จะสร้างต้นนี้นะครับคือคือเราถอนแค่นี้ได้ครับเราถอนแค่เนี้ยแล้วมันปลูกช่องนี้ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะปลูกช่องเนี้ยมันก็ต้องลบต้นทางซ้ายออกนะครับเฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อน เราลบแค่ห้องเดียวนี่ว่าคุณผู้ชมตรงกลางเนี่ยมันเป็นต้นนี้อ๋อผมอาจจะลบได้นะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนี่ให้น้องแมวน้ำแบบ อ่ากินกินต้นน้ำหวานนี่คุณผู้ชมอุ้ยต้นน้ำหวานต้นนี้พร้อมเก็บเกี่ยวไหมน้องไม่กินอ๋อผมยังไม่ได้สร้างเครื่องนี้ของเล่นให้น้องไอ้สร้างก่อนสร้างก่อนขอด่วนเลยขอด่วนเฮ้ยนี่ไงมีพิบอยู่แล้วพิบมาเล่นคอนโดอ่ะ นี่ผมมีพิบอยู่เห็นไหมหลักฐานนี่ครับว่าน้องไม่ปลูกแล้วนะครับตรงนี้ต้องตัดต้นข้างล่างออกก่อนเลยครับ เสียดายเสียใจเนี่ยขี้เกียจตัดแล้วว่ะคุณผู้ชมปล่อยปล่อยโล่งไว้อย่างนี้เลย <laughs> ปล่อยโล่งไว้เลยแล้วกันเนาะ อนุสรณ์สถาน ไว้สักวันนะครับผมว่างๆเนี่ยคือคือตอนนี้ที่ไม่อยากตัดนะครับเพราะว่าเราต้องใช้เอทานอลไว้ถ้าเกิดว่าตัดไปอ่ะเอทานอลเราจะหายไปไว้กว่าต้นไม้จะโตนะครับใช้เวลานานอยู่นะครับกว่าแบบจะได้นะครับเออแล้วก็ผมโคตรชอบเลยอ่ะเนี่ยระบบเนี่ยยังไงก็โคตรชอบอ่ะตะแกรงด้านขวานะฮะแล้วก็แบบหยดลงมา <laughs> เท่อะมันเท่อะมีรูตรงนี้ด้วยนะครับแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมว่าตรงเนี้ย นี่ผมทำเผื่อไว้ นี่เราทำแบบ ท่อลิฟต์นะฮะ ยาวลงมาเลย บอกเลยโคตรยาว ยาวจะจัดยาวลงมาข้างล่างนะครับคุณผู้ชมเออแล้วถ้าเกิดว่าน้องอยากจะออกมาแถวนี้นะครับน้องออกไม่ได้ดิถ้าเกิดว่าน้องขึ้นลิฟต์น้องก็ขึ้นไปบนสุดเลยอะ ขึ้นมาบนสุดเลยอะขึ้นมายันตรงเนี้ยมันไม่ได้ป่ะเออแล้วก็เออมีเรื่องนึงเนี่ยผมมาทำไว้ตรงนี้ไว้เว้ยเห็นไหมมีแบบที่เทของเหลวนะฮะอยู่ข้างบนเนี่ยแปลกๆป่ะแปลกๆป่ะนี่เทของเหลวนะถ้าเกิดว่าเราเทปุ๊บมันก็จะหยดลงมาข้างล่างเว้ย นี่เลยตรงนี้เป็นบ่อเอทานอล เอ้บ่อเอทานอลเดี๋ยวผมลองแบบเอ่อเซตเป็นเอทานอลหน่อยหน่อยนะฮะคุณผู้ชม เอทานอลไม่รู้ว่ามีของอยู่หรือเปล่านะครับ เออเฮ้ยมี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 ของอยู่เออเดี๋ยวแบบให้ให้น้องนะฮะเอาแบบเอทานอลมาส่งที่นี่นะครับคุณผู้ชมเออนี่ไงมิม่า มิม่าอยู่ไหนมิม่ามุดมุดลงใต้ดิน นี่ลงมาเก็บขวดเอทานอล มาแล้วไปแล้วนะครับมิม่าขึ้นลิฟต์เปล่ามิม่าแถวนี้มีลิฟต์ไหมคุณว่ามิม่าจะขึ้นบนหรือลงล่างพอสก่อนก็ได้นะเดา <laughs> เดา ลงล่างเฮ้ยลงล่างไปขึ้นลิฟต์ดิเร็วดี โอ้โหมิม่าโอ้โหมิม่าแบบแข็งแกร่งนะครับคุณผู้ชมนี่โหจะปีนโคตรไวอะ ปีนกันไวจัดอะคุณดูดิต่างกับวันแรกอะฟ้ากับเหวอะนี่แม่ครัวเนี่ยฮะคุณผู้ชมไหนดูวิ่งไวเท่าไหร่อะ วิ่งไวสิบสี่นะ นี่วิ่งวิ่งไวยังไม่สุดนะฮะคุณผู้ชมครับ โอ้ยังวิ่งไวไม่สุดนะใส่ลงไปแล้ว นี่อ้าว แล้ว แล้วแล้วขวดหล่นลงไปเอ้ามีม่าทำไมไม่ใส่ให้เสร็จก่อน <laughs> โยนขวดทิ้งเฉยเลยอ่ะเออคุณผู้ชมเห็นว่าตรงนี้มันเป็นอวกาศใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับเออไอช่องเนี้ยถ้าเกิดว่าเราสร้างเป็นตะแกรงเนี่ยแล้วมันมีน้ำหรือมีอากาศอยู่ตรงนี้นะฮะอากาศไม่รั่วไหลนะฮะคุณผู้ชมตอนแรกอ่ะผมก็คิดเหมือนคุณผู้ชมนี่แหละว่าเอ้ยเออถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นตะแกรงเนี่ยมันอาจจะรั่วไหลออกไปได้อากาศอ่ะก็ไม่ใช่นะครับเออผมเทสมาแล้วคือไม่รั่วนะครับไม่รั่วเออไม่แน่มิมาอาจจะเทลงไปแล้วก็ได้แต่ผมไม่เห็นไงคืออาจจะหยิบมาน้อยอ่ะแค่นั้นแหละคุณผู้ชมส่วนอันนี้เป็นห้องวิจัยนะครับยังไม่ได้ทำต่อนะปิดเครื่องไว้อยู่เออมันเปลืองไฟนะครับผมปิดไปนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายนี่แบบ ใช้งานดีมากอะเครื่องเนี้ย Robo Miner เฮ้ย Robo Miner ผมทำมาจากเหล็กอะคุณผู้ชมครับ เปลี่ยนดีกว่าเหล็กกล้าหรือหรือหรือทำมาจากเหล็กหมดเลยทุกเครื่องแน่เลยอะคุณผู้ชม ขอรื้อหน่อย ขอแบบเปลี่ยนเป็นเหล็กกล้านะครับผมเออเหล็กกล้านะขึ้นไปรื้อนะครับคือเราเดี๋ยวเราเอาเหล็กมาทำเหล็กกล้าได้นะครับเออแล้วก็ค่อยเอาเหล็กกล้าไปสร้างมันได้เยอะขึ้นอ่ะเออประมาณนั้นนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะไปทำม่านม่านน้ำนะฮะทางด้านซ้าย เอ่อก่อนนะครับไว้ไว้เข้าไปในอาณาจักรข้างล่างตรงนี้นะครับคือ คือแบบผมไม่เข้าตรงนี้แล้ว <laughs> ผมไม่เข้าตรงนี้แล้วผมจะไปทำด้านซ้ายนะครับนี่เดี๋ยวเราเข้าแถวๆนี้เอานะครับก็ลงไปทางด้านนี้แล้วก็เข้าเลย เออทางด้านซ้ายนี้มันอยู่ใกล้เครื่องนี้เกินไปอ่ะแล้วแถวนี้มันร้อนอ่ะไม่โอเคอ่ะ นี่เห็นไหมห้าร้อยองศาเลยครับคุณผู้ชมในห้องเนี้ยข้างบนอ่ะ โคตรร้อนเลยอ่ะ ร้อนจัดอ่ะ อ่าแล้วก็ทางด้านขวานะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูอะไรอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือน้องสลิกเชอร์ของเรานะครับนี่เลย ผมยังไม่ได้บอกคุณผู้ชมใช่ไหมถ้าเกิดว่าน้องอยู่ในห้องร้อนๆนะครับห้องร้อนๆเนี่ยตัวเกมเขียนไว้ว่าถ้าเกิดอุณหภูมิร่างกายน้องเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบองศานะครับอยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับน้องจะมีโอกาสออกไข่เป็นไข่แดงเอ่อไข่สีแดงนะฮะคุณผู้ชมเป็นไข่ตัวแดงเนี่ยได้ถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมตัวนี้เจ็ดสิบหกตัวนี้เท่าไหร่อ่ะตัวนี้ก็เจ็ดสิบหกนะครับเท่ากันหมดเลยเออผมว่าสามตัวนี้นะครับผมว่าผมผมได้แน่นอนเนี่ยคงไม่เกลือหรอกเออผมผมว่าผมได้นะฮะแล้วน้องเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดนะฮะคุณผู้ชมคิดว่าน่าจะใกล้วางไข่แล้วแหละถ้าเกิดว่าวางไข่เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาไอ้ตัวสีแดงนะฮะมาเลี้ยง แล้วก็เราจะได้ใช้ไอ้พวกคาร์บอนไดออกไซด์ในแทงนี้สักทีอุตส่าห์เก็บไว้ตั้งนานบอกเลยนะครับโคตรเยอะอยากจะเคลียร์มันออกไปให้หมดแล้วเนี่ย <laughs> เก็บไปเยอะจัดคนงกก็อย่างนี้นี่แหละฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้เหมือนจะมีแบบเครื่องปริ้นนะฮะกดได้ไหนดูซิเอทานอลมาเลยของขาดอยู่ครับคุณผู้ชม ไอ้ขอหน่อยนะครับไม่พอไม่พอขอขอขอหน่อยขอหน่อยอืมสักนิดนึงอ่ะแล้วก็บริเวณเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าแบบเออผมจะพอที่จะทำโรงงานเอทานอลได้หรือเปล่านะครับยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าเดี๋ยวให้น้องเขาแบบเอ่อพยายามปิดในช่วงบริเวณนี้ก่อนนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผมปิดครบถึงชั้นตรงเนี้ยเนี่ยชั้นตรงนี้นะฮะ เอ่อผมคิดว่า ผมน่าจะสามารถสร้างไอตัว เอ่อ steam turbine ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีคนติดว่ะ ติดได้ไงอ่ะ ช่วยรูบี้ก่อน รูบี้ต้องการกลับบ้านช่วยรูบี้หน่อย เอ้ยช่วยรูบี้หน่อยครับ อ่าแล้วก็คุณผู้ชมครับไม่มีใครใช้ลิฟต์เลยตอนเนี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าไอ้ตรงทางเข้าออกนะฮะที่น้องแบบต้องเดินทางบ่อยๆข้างบนเนี่ยมันไม่มีทางออกนะฮะเนี่ยเห็นไหม เออก็คิดว่าเดี๋ยวผมมาทำลิฟต์ตรงนี้เพิ่มนะฮะ เอ่อในทางด้านบนนะครับตรงนี้ผมอาจจะรื้อออกไปเลยตรงช่วงนี้เดี๋ยวเรามาทำลิฟต์ตรงนี้ด้วยถ้าเกิดว่าทำลิฟต์แล้วนะฮะออกมาประมาณนี้ในลักษณะประมาณนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเอ่อน้องสามารถขึ้นมาแล้วก็ลงตรงนี้ได้แต่ไม่แน่ใจอะว่าระบบจะคำนวณแบบว่า ให้มาลงลิฟต์ตรงนี้แล้วก็ลงไปข้างล่างตรงนี้เปล่าเนี่ยมันดูเหมือนย้อนสอนอะ นึกออกไหมมันดูเหมือนย้อนสอนนะแต่มันเร็วนะเออถ้าขึ้นลิฟต์มาแล้วก็ลงลูดราวมาแล้วค่อยเข้าตรงเนี้ยก็ก็ยังไวอยู่นะครับ ลบออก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 ก่อนลบออกก่อนคือคือผมจะบอกว่า ไฟฟ้าไม่พอนะครับ <laughs> แล้วไม่มีสายไฟนี่หว่าทุกคนเออมันต้องใช้สายไฟในการแบบ สร้างเนี่ยในการชาร์จลิฟต์ด้วยนะฮะเนี่ยโอ้โหแล้วตัวหนึ่งเก้าร้อยหกสิบอ่ะผมจะไปลากสายไฟจากเส้นใหญ่มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหเปลืองเหล็กอีกนะฮะคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำเป็น พื้นแบบนี้แล้วกันนะฮะเป็นพื้นตัวนี้อ่าอุโมงค์สัญจรอันนี้มันเหมือนเป็นบล็อกกำแพงนะฮะคุณผู้ชมเป็นบล็อกกำแพงนะฮะอากาศไหลผ่านไปผ่านมาไม่ได้แต่ เอ่อมันสามารถยืนได้ด้วยนะเนี่ยมันสามารถยืนตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็กะว่าจะให้มันเป็น ตัวทางเข้าลิฟต์หน่อยอุ๊ยแต่แบบเนี้ยคุณผู้ชมช่องเดียวเนี่ยมันไม่สามารถเลี้ยวได้นะฮะมันต้องทำอย่างนี้ว่ะโอ้โหไม่น่ารักเลยอะแบบเนี้ยไม่โอเคอะเออผมไม่ชอบเลยอะเดี๋ยวรอรูนี้เสร็จนะครับคุณผู้ชมตรงเนี้ยถ้าเสร็จปุ๊บน้องน่าจะออกมาทางซ้ายหรือก็ขึ้นมาตรงนี้แทนแล้วเอ้าไปใช้บริการข้างบนโอ้โหมีมีแบบหยุดชะงักด้วยครับเอ้ยใช้บริการตรงนี้สิออกซ้ายตรงนี้โอ้โหไปออกข้างบนกันหมดเลยโอ้โหเสียใจอ่ะน้องไม่ออกทางซ้ายตรงเนี้ยงั้นเออไหนๆมันก็แบบไม่ออกเลยฮะคุณผู้ชมรื้อเลยแล้วกัน <laughs> แหมก็อันนี้เป็นลิฟต์นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เอ้ยรู้สึกว่ามีเรื่องนึงนะฮะที่ผมยังไม่ได้บอกเลยนี่น้ำเกลืออันนี้เป็นบ่อน้ำเกลือใช่ไหมแล้วแบบผมมาทำแบบนี้ไว้รูปแบบที่แบบประหลาดประหลาดหน่อยหน้าตาแบบนี้นะครับไหลออกมาทางขวานะฮะคุณผู้ชมแล้วก็หยดลงมาข้างล่างใส่บ่อข้างล่างแล้วเราก็สูบออกไป <laughs> ไอ้บ่อนี้ก็เหมือนกันก็ให้มันหยดมาทางขวาเหมือนกันนะฮะแล้วก็สูบแล้วข้างล่างนี้แบบเป็นน้ำเกลือหมดเลยเว้ยอาจจะมีตรงเนี้ยมีน้ำสะอาดปนมานิดนึงนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออมีปนมานิดนึงก็ไม่ต้องกรองอะไรแล้วแหละผมว่าถ้าเกิดว่าน้องไม่มาฉี่ราดตรงนี้นะครับก็เออคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะส่วนปล่องไฮโดรเจนเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เล่นเลยครับคุณผู้ชมยังไม่ได้เล่นนะฮะก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับส่วนอันนี้เป็นแท้งน้ำเนาะที่ผมแบบสูบมาจากข้างล่างนะครับยังไม่ได้แบบเออเอาไปเคลียร์นะมีน้ำเกลือมีน้ำเค็มจัดมีประหลอดด้วยจริงๆอ่ะผมสูบเสร็จแล้วใช่ปะผมรื้อทิ้งได้เลยนะเนี่ยรื้ออันนี้ทิ้งนะฮะเดี๋ยวมันจะเป็นขวดวางไว้ที่พื้นเองเออแล้วเดี๋ยวเราเอาเหล็กกล้านะครับโอ้โหเยอะเลยอ่ะกี่เครื่องเนี่ยเครื่องละสี่ร้อยอ่ะเหล็กนะครับคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยได้คืนมาเยอะจัดเยอะจัดนี่ไงเห็นไหมกลายเป็นขวดแล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวน้องก็เอามาเทข้างล่างโอ้โหมันจะล้นไหมเนี่ย <laughs> อย่างล้นน่ะน้องเหมือนอยู่สวนสนุกอ่ะเอ๊ะน่ารักดีว่ะเอ๊ะคุณผู้ชมครับอ่ะแล้วก็ในห้องครัวเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะฮะในเร็วๆนี้นี่แหละก็เอ่ออยากจะทำอาหารที่มันอร่อยกว่านี้แล้วครับแล้วผมอยากชวน member คนสุดท้ายเข้าปาร์ตี้เราแล้วเนี่ยดูดิมียักษ์คิวด้วยอ่ะโอ้โหแต่เฮ้ยไฟติดติดดับดับว่ะเนี่ยหลังจากที่เราเปิดใช้ลิฟต์เนี่ยรู้สึกว่ามันมีปัญหานะฮะเรื่องไฟฟ้าเหลือเกินเว้ยเนี่ยเราต้องกลับมาปั่นไฟแล้วฮะก็เนี่ยเป็นปัญหานะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ลิฟต์นะฮะเราต้องมีพลังงานที่มากกว่านี้เพราะฉะนั้นผมตัดไฟละเลิกหยุดใช้เดี๋ยวนี้ <laughs> น้องบอกอ๋อกูต้องกลับไปปีนอีกแล้วเหรออยากใช้ลิฟต์ว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวแบบดาวเราผลิตไฟฟ้าได้เยอะขึ้นกว่านี้เมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวให้ใช้กันแบบอิ่มหนำสำราญเลยนะครับเออส่วนคอสแมนตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมกลับมามีเพชรใช้แล้วนะคือเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนเพชรมันมีน้อยนะครับแล้วกอสแมนใช้หมดไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเปลืองมากเลยทำหัก เออทำหักบ่อยมากอะแขนกลหยิบมาใส่ให้เนี่ยสวยงามคือผมไปเอามาจากอีกดาวหนึ่งนะฮะ ดาวนูทิลโอรินเนี่ยคือขุดลงไปข้างใต้นะครับแล้วก็ไปขุดแถวๆนี้มานี่เห็นไหมมีเพชรกองอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเพชรมันจะหมดอีกเมื่อไหร่เนี่ยเออผมก็ warp มานะฮะแล้วก็ให้คนเนี่ยส่งเข้าเครื่องนี่ไงมีคาเครื่องอยู่เลยนะครับแบตเตอรี่หมด ไฟฟ้าหมดก็ให้มาปั่นไฟนะครับแล้วก็แบบเอ่อมาแบบภารกิจนะฮะส่งเพชรกลับไปที่ดาวดวงนั้น <laughs> แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเหมือนมันจะมีปล่องน้ำมงน้ำมันนะผมยังไม่ได้ warp มาเล่นเลยอ่ะ เออเนี่ยดาวที่สองยังไม่เกียร์เลยคุณผู้ชมครับนี่ก็ part ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสามสิบสี่หรือเปล่าเนี่ยสามสิบสาม สามสิบสี่เนี่ย มันจะถึงร้อย part ไปเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมเออมันดูเยอะไปอ่ะร้อย part อ่ะตามดูกันไม่ทันนะผมไม่ได้ถ่วงเวลาเลยนะเออเนี่ยผมก็พยายามเล่นเต็มที่ให้มันแบบเออในแบบที่ผมคิดว่าแบบ อยากจะสร้างนะฮะเนี่ยดูดิ เห็นไหมเออผมก็สร้างเหมือนจะเต็มฐานแล้วนะ <laughs> เหมือนจะเต็มนะตรงนี้ยังไม่ได้สร้างเลยเนี่ยตรงนี้ก็อยากสร้างนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกเลยครับผม อาจจะไม่มาสร้างดาวดวงนี้เต็มนะฮะคุณผู้ชมเออก็อาจจะมาแบบเออมาแค่ขุดออกไปแล้วก็สร้างบันดงบันไดนะฮะแล้วก็อาจจะมาแบบใช้ไอ้พวกบ่อนี้นะครับหรือไม่ก็แบบพวกปล่องนะฮะแล้วก็ส่งของกลับไปที่ ดาวดวงแรกนะครับนั่นเองก็มาเล่นแค่นั้นเลย ประมาณนั้นคือแบบผมอยากอยู่ดาวดวงเดียวนี่ไงคือน้องอ่ะจะได้แบบว่า เห็นหน้าค่าตากันนะครับไม่ต้องแยกจากกันนะเนี่ยแหละเออเราอยู่บ้านดาวดวงเดียวนี่แหละมีความสุขที่สุดแล้วนะครับ คือตอนนี้ผมกำลังมีแบบโปรเจกต์นะฮะคือโละของออกให้หมดนะฮะแบบพวก ของที่มันไม่ใช่เหล็กกล้าเนี่ยผมจะเอาแร่เหล็กไปใช้ <laughs> เฮ้ยหรือไม่เราเราไปขุดแร่เหล็กจากดาวนี้ก็ได้นี่หว่าเนี่ยดาวนี้มันมีแร่เหล็กอยู่อะนี่เห็นไหม โอ้แร่เหล็กผมก็หมดนะฮะคุณผู้ชม เออแร่เหล็กหมดนะครับอยากได้แร่เหล็กเออก็ไปเอาดาวดวงนู้นแล้วก็ส่งกลับมาที่นี่ก็ได้นี่หว่า เออเดี๋ยวผมไปเอามานะครับคุณผู้ชมครับส่วนวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจบกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับกับเนื้อหาของเราเลยฮะลิฟท์ที่ผมตัดไฟทิ้ง <laughs> เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับหรือไม่ก็ไปทักทายกันได้ใน live stream นะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยผมจะมีโปรเจกต์ทำนู่นทำนี่แล้วมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับในการเล่นนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะวันนี้บ๊ายบาย